สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่าน กระผม นายธีทัศน์อุ่นมี ครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/6 เป็นตัวแทนของคณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จะมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านได้รับทราบครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่คอยสนับสนุน ส่งเสริม และอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียน ในการจัดการเรียนการสอน ในช่วงการปิดภาคเรียนด้วยดีเสมอมาครับ หากยังมีสิ่งใดยังขาดตกบกพร่อง ทางโรงเรียนขออภัยมาณโอกาสนี้ครับ การดำเนินงานในช่วงเวลาที่ผ่านมา คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้ดำเนินงานใน 4 เรื่องดังนี้ครับ ในเรื่องที่ 1 การออกเยี่ยมบ้าน พบปะนักเรียน ซึ่งคณะครูได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง และได้รับผลตอบรับจากท่านผู้ปกครองเป็นอย่างดี ทั้งนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดีครับ นอกจากการเยี่ยมบ้านพบปะนักเรียนแล้ว ในเรื่องที่ 2 ทางโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ได้มีการวางแผนเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนดังนี้ครับ 1. สำรวจความคิดเห็นจากท่านผู้ปกครองเกี่ยวกับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในกรณีที่โรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้ ซึ่งดำเนินการไปแล้วในวันที่ 8 และวันที่ 9 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมาครับ 2. วางแผนเตรียมความพร้อม ในการเปิดภาคเรียนตามมาตรการ การจัดการเรียนการสอนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งแผนการดำเนินงานนี้จะส่งไปยังกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขเพื่อพิจารณาอนุญาตครับ หลังจากนั้นทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 จะเข้ามาตรวจสอบโรงเรียนอย่างละเอียดครับ ว่ามีความพร้อมสามารถจัดการเรียนการสอนได้หรือไม่ หากได้รับการพิจารณาอนุญาตแล้ว ซึ่งทางโรงเรียนจะดำเนินการแจ้งไปยังท่านผู้ปกครองทุกท่านให้รับทราบในลำดับต่อไปครับ เรื่องที่ 3 คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้จัดทำเอกสารประกอบการเรียน DLTV ให้แก่นักเรียน ซึ่งจะใช้เรียนในวันที่ 15 ถึงวันที่ 30 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2563 จึงขออนุญาตนัดหมายท่านผู้ปกครอง มารับเอกสารในวันที่ 18 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2563 ในเวลา 8:30 น.เป็นต้นไป ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ครับ เรื่องที่ 4 คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้จัดตั้งกลุ่มไลน์ห้องเรียนขึ้นมาใหม่ เป็นกลุ่มเฉพาะกิจเพื่อใช้ในการเลือกตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ประจำปีพุทธศักราช 2563 ท่านที่ได้รับคัดเลือกจะเป็นตัวแทนชั้นเรียน ในการร่วมประชุมกับทางโรงเรียนเกี่ยวกับการหาแนวทาง การจัดการเรียนการสอน และการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนของปีพุทธศักราช 2563 ในลำดับต่อไปครับ สุดท้ายนี้แม้ว่าวันนี้ประเทศไทยจะมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ลดลงแล้ว อย่างไรก็ตามคณะครูยังมีความเป็นห่วงนักเรียน และท่านผู้ปกครองทุกท่าน จึงขอฝากบทกลอนบทนี้เพื่อเน้นย้ำตามมาตรการในการป้องกันโรค และฝากถึงการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ภาวะแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ไว้ดังนี้ครับ โรคติดต่อยังระบาดให้หวาดหวั่น วอนช่วยกันระวังภัยไว้เถิดหนา ออกจากบ้านเจลล้างมือต้องพกพา ที่แน่นหนาหลีกเลี่ยงไว้ให้จงดี เว้นระยะห่างกันไว้สักนิด เพื่อพิชิตโรคร้ายในวันนี้ หมั่นล้างมือสวมหน้ากากไปทุกที่ หากเริ่มมีไข้เจ็บคอให้กักตัว ในวันนี้การสอนนั้นได้ปรับเปลี่ยน ใช้สื่อกลางขับเคลื่อนการศึกษา ครูต้นแบบ DLTV สร้างสรรค์มา ครูหวังว่าเป็นประโยชน์ต่อนักเรียน ดูทีวีเท่าที่จะดูได้ เรียนออนไลน์รับรองไม่มีเหงา ส่วนใบงานอ่านเขียนตามกำลังเรา ผู้ปกครองไม่ต้องเฝ้าเช้าจดเย็น ใครไม่ทราบปัญหาแต่ครูทราบ ครูเข้าใจไม่บังคับหรือขู่เข็ญ ความพร้อมเด็กย่อมแตกต่างอย่างที่เป็น ครูจะเน้นสอนซ้ำยามเปิดเทอม ด้วยความรักและปรารถนาดีจากคณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ท่านผู้ปกครองสามารถติดต่อข่าวสารของทางโรงเรียนได้ทาง Facebook Fanpage สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และกลุ่มไลน์ห้องเรียนได้เลยครับ สำหรับวันนี้กระผมคุณครูธีทัศน์อุ่นมีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ